นะครับ สวัสดีพี่น้อง FC โป๋ยก่ายลอยฟ้านะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวโป๋ยก่ายได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ ทางค่ายบั้งไฟแสนนะครับ บั้งไฟล้านนะครับ นิสิตสุรานะครับ ในเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องผม มื้อนี้บ่าวโป๋ยก่ายมาเบิ่งนะครับ ทีมงานนิสิตสุรานะครับ ทำการอัดบั้งไฟแสนนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิดึงเอาสากขึ้นนะครับ เพื่อใส่มือนะครับ เบิ่งกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเด้อ ทีมงานอาจารย์สร้างนะครับ มาทำการถ่ายทำมื้อนี้ อาจจะย้อนเสียงเนี่ยนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ
ไป ไป เก็บไว้ ไป พอ ลองไปน้ำ
ทางค่ายนิสิตสุรานะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ อยู่หน้าวัดสิงห์ทาเนาะ เนาะ นายเนาะ แม่นบ่ วัดศรีธรรม วัดศรีธรรมนะครับ วัดศรีธรรมนี่ก็เป็นหม่องที่บ่าวโป๋ยก่ายได้มาศึกษาเล่าเรียนจบปริญญาตรีอยู่นี่ล่ะ นี่ครับ หลวงตาลาว
มา ไหลมา
นะครับ ได้มีโอกาสมาเบิ่งทีมงานนิสิตสุรานะครับ ทำการอัดบั้งไฟแสนนะครับ บั้งไฟทอห้านะครับ ไปออกทางไหนอ้ายนี่
ไปวันอาทิตย์ครับ บ้านธาตุคำบุ
วันอาทิตย์ใกล้ๆ เฮานี่บ่ แม่นครับ ธาตุคำบุดอนกลางเฮานี่บ่อ้าย
แม่นครับผม
โอ้ ออกท่อแสนนี่บ่
แม่นครับ
ท่อห้า ไปนำกันจักบั้งอ้าย
บั้งเดียวครับ
บั้งเดียวอะนะครับ สำหรับรายการใกล้ๆ นี่นะครับ ไวๆ นี่นะครับ วันอาทิตย์ที่ 19 เนาะอ้ายเนาะ ที่จะถึงเนี่ย พี่น้องติดตามผลงานทางนิสิตสุรากันแล้วกันนะครับ จุดอยู่สถานที่พระธาตุคำบุ บ้านดอนกลางนะครับ ตำบลค้อเหนือแน่ๆ เนาะ ครับผม อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ สำหรับทีมงานนิสิตสุรานะครับ อาจจะเป็นค่ายบั้งไฟที่บ่ใหญ่นะครับพี่น้องผม แต่ว่าก็เป็นค่ายบั้งไฟที่คู่เมืองยโสธรมาโดนแล้วเนาะอ้ายเนาะ ผมได้ยินมานี่ ตาผมเป็นเด็กน้อยพุ้นแล้ว ผมก็ได้ยินเลย นิสิตสุรา
เฮ็ดก่อนหมู่เลย
แม่นบ่ครับ
บอกก่อน 10
เออ ครับ อันนี้ก็บล็อกท่อ 10 บล็อกล้านนี่เนาะอ้ายเนาะ นี่เนาะ
แม่นครับ
มันนั่งบ่ค่อยได้อัดบ่อย
แม่นครับ
โอ้ ครับ มันเสียขาดในเรื่องของคนงานเนาะ คนงานเฮานะครับ เห็นท่านสทเพิ่นว่ามันมีรายการบ้านโพใหญ่อยู่ไว้เดือนมิถุนายนนี่
นี่ครับนี่ครับนี่
โอ้
นาชมเข้าไปครับ
เอานะชมกับเขาไว้โอ้เอา
วันที่2
รายการก็หลายอยู่ตัวนี้
ไอ้ครับ ลงมันนะเขาครับ
น้องมันกับเขาห้วยอัดไว้หลายๆเด้อมันยังได้นอน <laughs> น้องไผ่กับเขาห้วยหลายหลายรายการอยู่ตัวนี้
พนมไพรกับเขา พอผมครับ ครับ
อ่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะครับแรงเชียร์กับทีมงานนิสิตสุรานะครับ ติดตามผลงานมันกันแล้วกันนะครับว่ารายการข้างหน้านี่ก็หลายนะครับ ว่าจะเป็นพระธาตุคำบุ บ้านโพใหญ่บ้านนาชม บ้านดงมั่นไว้ดงมั่นเห็นไปจุดทุกปีนะครับ
ยอดครับผู้ชาย
นี่คือ
แล้วก็ย่อครับ
บันย่อบันย่อบันย่อกับมีคือกันย่อพ้นท่านนะครับเอาเหลืออีกหลายรายการนะครับ นี่คือการอัดของทีมงานนิสิตสุรานะครับ บางคนก็ว่าเพิ่นใส่ลำโตผู้อื่นนะครับ
บอกเขาให้ได้ให้
มันบ่แม่นเด้อพี่น้องผมนะครับ ส่วนมากเพิ่น
นี่นี่
ก็คือเพิ่นใส่ลำโตเพิ่นเองนะครับ อัดเอง เฮ็ดเองนะครับ คันสิซื้อลำโตผู้อื่นไปจูดนี่ก็จักสิเฮ็ดเฮ็ดหยังน้อยเนาะแม่นบ่
ดูเจ้าของเองบ่ได้ครับ
สู้เฮ็ดเองบ่ได้หักค่าใช้จ่ายแล้วมันก็บ่พอหยังน้อยเนาะ
งาน
ก็จักสิเฮ็ดให้มันเมื่อยเฮ็ดหยังนะครับ
ค่ายเขาก็มีได้
แม่นแม่นบอกเฮาก็มีค่ายเฮาก็มีนะครับ สำหรับพี่น้องที่ไปเห็นนิสิตสุราพานอยู่หันหมองนี้ได้หลายๆนั่น มีแต่พากันเว้าว่าเอาลำตัวผู้อื่นมาจุดบ่แม่นนะครับบ่แม่นเด้อนะครับเพิ่นเฮ็ดเองนะครับ ขอให้พี่น้อง FC โป๋ยก่ายลอยฟ้านะครับพี่น้อง FC นิสิตสุรานะครับพี่น้อง FC ไม้ไผ่หวานทุกผู้ทุกคนนะครับติดตามผลงานของทีมงานนิสิตสุรานะครับที่จะจุดไว้นี่พระธาตุคำบุนะครับวันที่19นะครับขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งล่ำล่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนนะครับขอบคุณ สวัสดีครับ
เฮ็ด ไป ไป